สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รักจากสำนักงาน ATSN การบัญชีนะคะ วันนี้พี่รักจะจะมาเสนอ สาม หัวข้อที่คนค้าขายออนไลน์จะต้องทราบเราจะต้องระมัดระวังว่ามีอะไรบ้าง เรามาฟังกันดูนะคะ หัวข้อแรกคือเงินเข้าบัญชี ถ้าณวันนี้คุณค้าขายออนไลน์แล้วมีเงินเข้าบัญชี สิ่งที่คุณต้องระวังคือ ธนาคารจะต้องนำส่งข้อมูลคุณให้สรรพากรแน่นอน ถ้าภายในปีนั้นคุณมีการรับเงินโอนเข้าเกิน สามพัน ครั้ง หรือมีการรับเกิน สี่ร้อย ครั้ง และมีมูลค่าเกิน สองล้าน สองล้านบาทต่อปีนะคะ ต่อไปคือตัวภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ตัวที่สอง เมื่อไหร่ที่คุณขายของและของชิ้นนั้นไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม และของชิ้นนั้นถ้าคุณขายแล้วเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี เน้นย้ำนะคะว่าเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี คุณต้องรีบจดเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ภายใน สามสิบ วัน ถ้าไม่รีบจดโดนสรรพากรปรับนะคะ ตัวต่อตัวต่อไปคือตัวสุดท้ายคือตัวที่สาม การยื่นภาษี เมื่อเราทำธุรกิจเรามีเงินเรามีรายได้ หน้าที่เราเราต้องยื่นภาษีค่ะ ถ้าเราไม่ยื่นภาษีเราจะโดนสรรพากรปรับ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาพี่รักโดยตรง แอดไลน์มาคุยกับพี่รักได้นะคะ วันนี้พี่รักลาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ